อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงจังเลย ข้าวเหนียวก็เป็นแบบนี้ ข้าวเหนียวนึ่ง ไม่เป็นไร ข้าวเหนียวนึ่งก็กิน กินเลย เฮ้ย ตัวจะมาเยี่ยงมะม่วงเขาอีกแล้ว ปล่อยนะ เขาจะกินข้าวเหนียวมะม่วง เขาอยากกิน วันนี้มะม่วงเขาสวยนะ ปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อย เขาไม่ปล่อย มะม่วงสวยแน่เหรอ ขอดูก่อน สวยจริงด้วย ไม่มีที่ติ วันนี้ตัวซื้อมะม่วงมาได้สวยมาก น่ากินด้วยสิ ต้องแบบนี้สิ ในการซื้อผลไม้ ต้องให้สวยแบบนี้นะ รู้ไหม มะม่วงสวย สวยจริงๆ น่ากินจังเลยอ่ะ ตัวรู้ไหม ในการเลือกมะม่วงหรือผลไม้ ถ้าเป็นแมลงกัด ตัวก็ต้องดูเป็น ว่ารอยแมลงกัด หรือว่าเป็นเชื้อรา เพราะว่า แผลเนี่ยจะไม่เหมือนกัน รู้ไหม รอยแมลงกัดก็อีกอย่างหนึ่ง เป็นเชื้อราก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นเชื้อราฝานเข้าไปก็รู้แล้วว่านี่คือเชื้อรา เป็นแมลงกัด ตัวก็ต้องรู้ว่าแมลงกัดหน้าตาของมะม่วงหรือว่าผลไม้อื่นจะเป็นอย่างไร ถ้าเป็นเชื้อรา มันก็จะเป็นช้ำๆ ถึงข้างในเลย ถ้าตัวตัดเอาดีๆออกแล้วเหลือช้ำๆที่เป็นเชื้อรา เพราะเชื้อราเนี่ยครอบครองไปทั้งลูกแล้ว เข้าใจปะ วันนี้ตัวซื้อมะม่วงมา ได้สวยมาก <laughs> น่ากินด้วย ใหญ่บ้า พูดอยู่ได้ ส่งมะม่วงให้เขาเดี๋ยวนี้นะ เขาจะกิน <laughs> อ้อยเข้าปากช้างแล้ว ตัวคิดเหรอ ว่าช้างจะคายอ้อยไปง่ายๆ ไม่ให้ เขาจะกินเอง <laughs> ใหญ่บ้า เขาจะต้องกินข้าวเหนียวอย่างเดียวเหรอ ใหญ่บ้า เขาไม่ยอม เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ ใหญ่บ้า เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ เขาไม่